สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เคยขึ้นเลยชั้นที่ห้าไปไหมคะ แล้วข้างบนมีอะไรอะคะ แหมว่าอยากให้คนเห็นใกล้ๆจังเลยอะ คนเดินไปเดินมา ด้านนี้ดีกว่า ด้านนี้ดีกว่า อีกหนึ่งโมเมนต์ เที่ยวทะเลแล้วก็เที่ยวน้ำตกได้ด้วย ประจวบคีรีขันธ์ ตกห้วยยางอยู่ อำเภอทับสะแกนะคะ เมื่อกี้ออกมาจากประจวบจากกองบินห้าประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงค่ะ ตอนแรกพี่เพนจะไปน้ำตกไอ้อะไรอะป่าละอู แต่จากหัวหินไป เจ็ดสิบหก กิโลก็เลยถอยทับกลับ ไปแค่วัดห้วยมงคล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวง่ายบายใจนะคะ ก่อนไปชมคลิปพี่เพนฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวยค่ะ คือเป็นหินขนาดใหญ่อะแล้วก็กลมเกลี้ยง ธรรมชาติอยู่ในป่า บนสนามหญ้า สวยเลย มีคนมากางเต็นท์ในนี้ด้วย ก็คือเอาเอาเต็นท์มากางเองก็ได้ มีคนมาปูเสื่อนอนอ่านหนังสือ เออดี โอ้เป็นที่ เป็นที่อะไรอะของค่ายเยาวชนเขาพวกลูกเสือพวกอะไรอย่างเงี้ย เออเข้ามาเข้าค่ายได้ด้วย ดูหินสิคะ หินธรรมชาติก้อนใหญ่ๆเลย เป็นป่าหินเลยอะ ร้านอาหารพร้อมนะคะ แต่เขาบอกว่าครัวปิดประมาณห้าโมง ต้องสั่งกับข้าวก่อนสี่โมงเย็น น่านอนอ่ะ ค้างอีกคืนดีไหมเนี่ย ค่าเต็นท์สองร้อยยี่สิบห้าบาท นอนได้สามคน บรรยากาศเย็นสบายแล้ว สบายมากเลยอ่ะ จะได้ไม่ต้องรีบแบบขึ้นรีบลงอะไรเงี้ย
ถ้านอนต้องไปติดต่อก่อนเปล่า
นี่ จะนอนค้างที่นี่กันคืนนึงนะคะ เดี๋ยวต้องสั่งอาหารไปก่อน ข้าวก็เป็นร้านของอุทยานเลยนะคะ เจ้าหน้าที่เขาทำกันเองเลย จานละสี่สิบ เจ้าหน้าที่เยอะมากเดี๋ยวจะทำให้ค่ะ พร้อมเลยที่นอนมีอะไรพร้อมหมอนพร้อมดีกัน เป็นแบบนี้ไม่ได้ไม่ใช่หมายถึงว่าใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าอุทยานเขาซื้อมาหลังประมาณเท่าไหร่นะหลายพันเนาะ ช่วยดู เหมือนเหมือนเราที่เขาฝึกกัน แต่บางคนก็เก่งนะเก่งคนเดียวก็ได้ โอ้ รวมชุดเครื่องนอนเท่าไหร่นะคะ ก็คือหมดนี่คือหกสิบบาท เออด้านนู้นก็ได้ด้านถนนก็ได้ค่ะโอ้ยแต่ว่าคนเดินไปเดินมาด้านนี้ดีกว่าด้านนี้ดีกว่า กลางคืนหนาวมากไหมคะเหรอ อ๋อนี่ก็คือหลังใหม่อันนี้คือเสร็จแล้ว อ๋ออ๋อนี่คือไฟชีต อันนี้กำลังเตรียมไฟชีตนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเอาเต็นท์มาเองนี่เสียค่าบริการเท่าไหร่คะสามสิบเองต่อหัวไม่รู้ว่า แต่ถ้าอย่างนี้คือได้สามคนเลย มีเจ้าหน้าที่ทั้งหมดกี่คนได้คะเนี่ย ใช่ที่เนี่ย โหเยอะมากเลยเนาะ
ก็เกือบค่ะแต่ว่า
คือจำนวนเจ้าหน้าที่นี่คือขึ้นอยู่อะไรพื้นที่รับผิดชอบเหรอคะ
ก็แล้วแต่กรมที่ให้มา
อ๋อ
ไม่แน่ใจ
แล้วนี่คือเพิ่งมาใหม่เหรอคะ อ๋อเห็นแบบว่าคนกางเต็นท์ไม่เป็น
อ๋อบางทีอย่างที่พี่เขาจะอยู่ประจำจุดแบบนี้ค่ะอย่างอยู่สำนักงานแต่คือพอเทศกาลก็มาช่วยดูเพราะว่าเพราะว่าเทศกาลคือไม่ได้ทำเอกสารเพราะว่าทางที่เขตนะคะก็สังกัดคือปีก็จะมาช่วยอะไรค่ะอันนี้อย่างน้องเนี่ยค่ะโดยตรงเลย
อ๋อก็รับคนละหน้าที่อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ อืม
คืออยู่ประจำศูนย์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าอยู่นักท่องเที่ยวอยู่แล้ว
แล้วสำนักงานนี่คืออยู่ที่ไหนอ๋อแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำงานภาคสนามแบบนี้
ไม่ได้ทำค่ะใช่อย่างน้องคนนั้นก็ที่ไม่เป็นเพราะทำงานแผนที่แต่มาช่วยกันดูนักท่องเที่ยว
อืม อ๋อ อย่างนี้นี่เองขอบคุณค่ะเวลาการย่อยวัสดุนี่พลาสติก เดือนหนึ่งกางเกงหกเดือน ร้อยปีเลยปลากระป๋องอะ พลาสติกสี่ร้อยห้าสิบปีโฟมนี่ไม่ย่อยสลาย เดี๋ยวไปดูว่ารวมระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่แต่เขาบอกว่าขึ้นลงหนึ่งชั่วโมงทันทางสบายๆเลยนะคะ สะอาดสะอ้านเตียนโลกคือเขาทำทางเดินจนถาวรแล้วอะ ทางดีมาก แล้วก็ไม่ชันก็คือค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ เดินสบายๆชั้นแรกสี่ร้อยเมตรค่ะแล้วค่ะชั้นแรก เหมือนฝายกั้นน้ำที่เขาทำไว้อะ ก็บอกว่าเดิมก็มีชั้นอยู่ค่ะแต่ว่าที่มากั้นเพราะว่าเพื่อให้เก็บน้ำสำหรับใช้ทำประปา ไหนอะ
ระวังด้วย
ไหนปลา
นั่นไง ตาผิว
ไม่ ไม่มันจะมีปลาพวงตัวใหญ่อะแล้วตัวใหญ่ๆไปไหนหมดแล้วอะคะ เหรอ
โอ้
โอ้โห
หน้าแล้งก็จะตายทีนึงโอ้น่าสงสาร
โหคือน้ำมันจะไม่เหลือเลยเหรอคะ โอ้โห เราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเนาะ ขนน้ำมันไม่ได้ โหเสียดายอะ นี่ก็คือรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วอันนี้คือลูกหลานหรือว่าเอามาปล่อยใหม่ อ๋อก็เกิดขึ้นเองใหม่อีก คล้ายๆน้ำตกเก้าชั้นที่สวนผึ้งอ่ะ สวยมากเลยค่ะ หินใหญ่ๆเลยอ่ะ ตอนนี้คือเดินขึ้นไปตามหินนะคะ ไปไหนอ่ะ รองเท้าลูกมันไม่ลื่นเหรอ เป็นแท่นหินแล้วก็มีมอสปกคลุมคือแบบ คือเสมอยังกระโดนโดนตัดอะเป็นโต๊ะเลยอะ นี่ พืชไม่มีท่อลำเลียงเล็กนุ่มสูงถึงหนึ่งถึงสิบเซน ต้องการความชื้นเพื่อดำรงชีวิต น่ามาเที่ยวมากเลยค่ะถ้าใครยังไม่เคยมาลองแวะมาสัมผัสธรรมชาติที่นี่ดูสักครั้งนะคะ สวยมาก หินแบบยิ่งใหญ่อลังการมาก ในป่าก็เย็นสบาย แล้วก็เจ้าหน้าที่ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเลยเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเส้นทางแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทั้งหมดในอุทยานห้าสิบห้าคนเลยอะ เยอะมาก
ยังก็ไกลเกิน หนึ่งสองสาม
สวยจริง ใครไม่เคยมาควรจะมาอย่างยิ่งค่ะ สวยจริงๆ ดูหินก้อนนี้ดิ ตั้งอยู่หมิ่นๆเลย ตรงนี้คือเขาทำฝายกั้นไว้เลยค่ะ เนี่ยเป็นหน้าผาน้ำตกแต่คือน้ำมันแห้งใช่ไหมคะก็จะไม่มีน้ำตกแต่น้ำตกก็จะลอดทางใต้หน้าผา ข้างบนก็ยังมีแอ่งน้ำ น้ำแห้ง โอ้ยถ้าน้ำ น้ำล้นเขื่อนตรงนี้ก็ น่าจะแรงเหมือนกันนะเนี่ย จากฝายขึ้นมาก็มีน้ำตกไปอีก แต่เป็นในป่าเลยคราวนี้ไม่มีทางไปก็คือถ้าไปก็คือต้องปีนหินขึ้นไป ด้านบนเขาคือเป็นลักษณะของป่าเบญจพรรณนะคะ เนี่ยป่าโป่ง มันก็เลยอุ้มน้ำอะไรไว้ไม่เยอะ โอ้ยนี่มันมีป้ายอยู่เลยค่ะพี่เห็นเห็นป้ายไกลๆเขาบอกน้ำตกชั้นที่ ชั้นที่ห้า โอ้ยต้องขึ้นไปอีกพี่เพนคิดว่าหมดแล้ว อยู่ในป่าเลยยอดเขาเลยค่ะลิฟต์นุ่น หินแบบน่าเล่นสไลเดอร์ลงไปจากเขาเลย นี่ต้นต้นต้นนี้เป็นเครื่องยาด้วยนะต้นสลัดไดเนี่ย
อ๋อต้นที่เมา
เหมือนตะ เหมือนตะบองเพชรอะแต่จริงๆเขาเรียกสลัดได ต้นใหญ่เนาะแม่ไม่เคยเห็นใหญ่อย่างนี้เลยอะ
ต้นที่เมาตอนลูกไปปีในต้นเขาสามร้อยยอดอย่างเงี้ย
เยอะเลยอะ
ต้นนี้คือเยอะมากระหว่างสองข้างทาง แต่จะเป็นที่เมา
นี่เราก็เดินในป่าเบญจพรรณ เจ้าหน้าที่เขาบอกหมดเวลาแล้วไปขอเขา ไม่งั้นเดี๋ยวคืนนี้นอนไม่หลับ ติดใจติดใจว่าข้างบนมีอะไรอยากรู้อยากเห็น เจ้าหน้าที่เขาต้องตามเราไปด้วยเป็นห่วง เพราะว่าเขาบอกว่าเดินยากอีกหนึ่งทางมันเป็น slope ทางมันทางมัน อะไรไหลลงอ่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันหน้าแห้งแล้งอ่ะมันก็คงไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ อีกร้อยเมตรเลยเนาะก็เสียดาย ถ้าอีกครึ่งกิโลนี่อาจจะเปลี่ยนใจ เขาเรียกป่าอะไรอะคะ ที่นี่ป่าเบญจพรรณป่าเต็งรังหรือป่าอะไรอะคะ เบญจพรรณนี่คือมันมีไม้อะไรบ้างอะคะห้าอย่างอะ ไม้ตะแบกไม้ตะเคียนหนูไม้ปอแล้วไม้เต็งไม้รังคือไม่เกี่ยว อันนั้นคือป่าเต็งรังอ๋อ ไม้สักอะคะ อืม อ๋อมีประดู่ด้วย แล้วแล้วเคยขึ้นเลยชั้นที่ห้าไปไหมคะ แล้วข้างบนมีอะไรอะคะ อ๋อแต่ว่าคือลำบากเขาก็เลยให้ขึ้นแค่ชั้นนี้ หรือว่ายังไงคะ เคยขึ้นไปถึงต้นน้ำจริงๆเป็นมันเป็นลักษณะยังไงคะเป็นลำธาร เป็นแอ่งเหรอคะ อ๋อออกมาจากใต้ดินก็คือขึ้นไปก็คือเป็นป่า อ๋อ ไม่น่าเชื่อว่าป่าจะอุ้มน้ำได้ขนาดนี้เนาะ
ไม่มองทางนู้นลงมา
อุ้ย ข้างล่างตายหมดเลยแต่เนี่ยข้างบนข้างแสดงว่าข้างบนหน้าแล้งน้ำก็ไม่แห้งเหรอคะ
น้ำไม่แห้งครับ
อ๋อ
ตอนนี้ลึกประมาณสาม
เขาก็เลยไข่ออกลูกออกหลานแล้วก็ลงไปข้างล่าง
พี่อันนี้ลึกสามเมตรเนี่ย
แล้วก็ไปตายข้างล่างน่าสงสารอ่ะ
ลึกสามเมตร ก็คือตรงนี้ปลาไม่ตายแต่ข้างล่างปลาตาย
ปลาพวงนี่ประมาณปลาไอ้นี่แน่เลยปลาคาเวียร์แน่เลยอ่ะเขากระโดดข้ามน้ำตกขึ้นมาได้ไหมคะ
พี่มันมันมัน มันกลัวน้ำ
ใช่ใช่
โอ้
ทางตกได้
ปลาคาเวียร์เมืองไทยเนี่ย
สมมติ
ปลาแซลมอน
ไอ้ปลาแซลมอนเหรอที่ไปที่ไปไข่ตรงไอ้ต้นน้ำอะปลาแซลมอนอ๋อ
แล้วมีหมีไหม
ปลาแซลมอนเมืองไทยนะเนี่ย
มีมีหมีจับ
เนี่ยข้างบนน้ำตรงนี้จะไม่แห้งนะคะปลาก็จะออกไข่ แล้วก็ข้างล่างน้ำแห้งปลาตายหมดใช่ไหมลูกมันก็ค่อยๆไปเจริญเติบโตข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาวางไข่ข้างบนใหม่อยู่นี้เหรอ โอ้ดีจังเลยอ่ะ
เออคันค่ะหลงนอนแล้วก็เด็ก
แล้วแล้วอาหารเขาทานเขากินอะไรอ่ะ
เราก็กินใบไม้กินลูกไม้กินลูก
ก็คือเราไม่ได้ให้อาหารอะไรเขาเลยเหรอคะ
ไม่ต้องครับ
โอ้โห
ให้เป็นธรรมชาติ
ใส่โอ้เท้าลูกโลอะไร
แหมว่าอยากให้คนเห็นใกล้ๆกันเลยอ่ะ
มันก็ทำน้ำเลย
ไปน้ำได้
ดูตัวใหญ่
กันน้ำออกอ่ะ ป่า
มันไปได้หลายทางตอนนี้ก็ไปได้ก็ไปได้
อ๋อ แต่แต่คือ
ต้องเดินขึ้นมาบนเขา
แต่คือที่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาก็คือแค่นี้ โหเนี่ยสูงสวยเลยค่ะสวยมาก
อันนี้เขากินไหมคะ
ต้องมาให้ถึงนะคะถ้ามาเที่ยว มาแค่หนึ่งสองสามสี่ไม่ได้นะหนึ่งสองสามสี่ที่ทางน้ำไหลจริงอ่ะแต่ว่านี่โอ้โห หน้าผาสองข้าง
ก็คือถ้าหน้าน้ำก็คือน้ำหมดเลยเหรอคะ
แค่
อ๋อแค่ออกมาจากตรงนี้
ที่เป็นรอย
ไหนอะ
นี่ที่เป็นรอยน้ำก็จะมีน้ำออก
อ๋อก็คือน้ำไหลด้านข้างกับด้านข้างกำแพงนี้ด้วย แล้วระดับตรงนี้ที่ที่พี่นั่งนี่ก็คือมิดหมดเลยไหมคะหรือว่าไง อ๋อคือน้ำเยอะๆก็คือแค่ประมาณนี้เอง
อันนี้ก็สามเมตรแล้วอันนี้ก็สามเมตร
อ๋อ
น้ำมันไหลแรง
แล้ววันนี้มีให้ให้คนมาเล่นน้ำไหมคะ
มีแต่ถ้าช่วงปกติก็จะให้
อ๋อแต่ว่าหน้าน้ำไม่ให้เล่น
ตอนนี้มันไม่เป็นโควิด
อ๋อ
ไปยังครับ
ไปแล้วแต่อันนี้คือถ้ำหรืออะไรอะคะ
เป็นมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ไปรู้ตัวใหญ่ๆค่ะ
ไปแล้ว
ผมพากระบอกนะ
ยิงเจ้าน้ำค่ะเล่นน้ำใหญ่เลย
เขาเรียกพี่เจ้าน้ำเพราะมันจะโดดออก
เหรอ โอ้เยอะมากอะพี่ปิด มาเที่ยวได้ตั้งแต่กรกฎานะคะจนถึงต้นเมษาเพราะว่าหลังเมษาจนถึงกรกฎานี่น้ำจะแห้งเขาก็จะปิดอุทยาน ไม่เคยเห็นแบบว่ามันสมบูรณ์ออกดอกออกลูกอย่างนี้ ต้นงิ้วค่ะ ใบโกนไม่มีใบแต่ว่ายังไม่ตายนะคะ เป็นต้นงิ้วเล็ก ลูกมันหล่นแล้วก็งอกใหม่ นี่เต็นท์เรา เดี๋ยวให้ดูในเต็นท์ เอาของออกมาจากรถแล้วก็โยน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  บรรยากาศยามเย็นค่ะ ห้องน้ำก็สะดวกอยู่ใกล้ๆกันเลย แล้วก็สะอาดสะอ้าน ปูกระเบื้องหมด ไม่น่ากลัว สะอาดสะดวก เจ้าหน้าที่ ห้าสิบห้า คน ตอนเย็นเขากลับบ้านกันหมดเลยนะคะ เป็นคนในพื้นที่เหลืออยู่สามคนค่ะ แต่เขาบอกว่าปลอดภัย สบายใจได้ เฮ้ย ดูต้นปรงดิ มันมีลูกด้วย นี่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นอีกแล้ว มีอะไรหลายอย่างที่ เนาะ ธรรมชาติที่เราไม่เคยเห็นแล้วนี่คือปรงที่อยู่ในอุทยานแบบ คือน่าจะปลูกหรือว่าเป็นต้นเก่าแก่พี่เพนก็ไม่รู้นะอ๋ออายุขนาดนี้น่าจะเก่าแก่เลยแหละ แต่ว่าเขามาสร้างอุทยานในที่ป่าไงแล้วเขาก็อนุรักษ์ไว้ แล้วดูดิ แต่ว่าหมากก็ไม่ใช่ แล้วก็ เฮ้ยมันเหมือนไอ้ปูนปลาสเตอร์เลยแต่มันไม่ใช่อ่ะ มันคือของจริงอะค่ะ แปลกมาก ไม่รู้ข้างในจะเป็นยังไง นี่ใครอยากเห็นอะไรแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาที่นี่เลยค่ะ อุทยานแห่งชาติห้วยยาง สวยมาก บรรยากาศตอนเจ็ดโมงสิบห้านาทีค่ะ ยังไม่ยอมตื่นเลย อากาศดีมาก เย็นสบายมาก เมื่อคืนลมแรงมาก เสียงเหมือนเสียงฝน แต่กลายเป็นว่าเป็นลม บรรยากาศดีมากเลยค่ะ พระอาทิตย์ ขึ้นแล้ว สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โจ๊กหมูตุ๋นค่ะ น่าทานมาก ธรรมดานะ